อู้อู้อู้
จังพี่
อู้
จังพี่
จังจังฮึบ
การได้การเอาเอาพี่เอา
ฮึบฮึบ
เอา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 
ฮึบ
เลี้ยงอุ้ยหุยพี่
ฮึบฮึบโอ้
เอาเฮียขี้เลียดเอา
ดุกดุกดุก
เอา ว่าแล้วตัว
เฮียงเลี้ยงหุยเลยปะ
เอา
เอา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 
เอา เอาของแท้วะ
ยังปลายัง
เข่งวะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เข่ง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 
โอ้ ปลาคอน้อยปลาคอน้อย โอ้
โอ้เลยดุกวะ
โอ้ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องป้องไป สู่มุมตัวแก่ของโลกเด้อ มื้อนี้ทีมงานสายป่าเฮาดิ มาหารอใส่เบ็ดครับ คือเก่าครับหากิน นี่ครับท่านของเฮา ใส่ครับได้เอียงมื้อนี้เหียมัน
กี่เหรียญครับกี่เหรียญ
กี่เหรียญ โอ้เบียดเบียด เอาจากหลังเนี่ย
ห้าสิบ ห้าสิบหลัง
เอาครับมาลุ้นกันครับมื้อนี้ สิเป็นจังได ครับเมียกี่เหรียญ ไปจับมาวันนี้ครับเขาเจ้าให้ฟรี สิลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นไดในการบ่ หลังแหลกลงไปแล้วครับ ปลาดุกก็กินมาซะมา มักไปยังบ่ปลาดุกอะ
โอ้ครับแขวง
ไปแล้วครับหลังแหลก มันมาเด้อ ดูนะ มันโตหน่อยหน่อยเด้อมื้อนี้ ไปต่อไปครับ เอาเงากันมื้อนี้ ลงแล้ว ดูนะ มาเที่ยวก่อนได้แต่ปรากฏ เที่ยวนี้ที่เอาปลาคอใช่ไหม
ขึ้นยุบเขามากวะ อุ้ยอีดีรุดแล้วมา นี่ใส่ได้ปะหรอก ไหลเข้ามาสันวะ
จอกว่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาคุณไปคุณคุณ พูดไกลๆคุณ ทานก่อนทานก่อน
นี่หลังสองครับ ทางหญ้าก่อน มาลุ้นกันเด้อครับ มื้อนี้ก็ได้เบิดคืนแล้วมื้อนี้ ลงไปแล้วหลังสอง ฝนจะตกเด้อฝนเอ้ย หึ ห่วย คือปอกแป๊กปอกแป๊ก
โยกดีดีขนาดนั้น ดีดีนะ ดีดี
ไปครับยาวๆกัน สวยงามเลย โอ้เดี๋ยวพาขั้นเบ็ดลงไปบ่เนี่ย
เสียบยันนะ
ลุ้นกันยาวๆครับพี่น้องมื้อนี้ คาดว่าสิได้อยู่ดอก ปลาพุ่นน่ะบ่อนตุบตับตุบตับอยู่
ปลาหลายก็ถั่วอยู่วัดบ่า
จักปลาอิหยังแหน่เนี่ย ไฟสอดเบิ่งดิ อย่าไปเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเอ้ยเขาจับเด้ เอาครับ สิมาลุ้นกันตอนยามพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ ครับเบิ่งบรรยากาศโอ้ยเขากำลังงามครับพุ่นนะ เขากำลังสีเหลืองครับ เขาดอเขาดอ โอ้ยงามเด้พุ่นนะ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงครับ พนัสนิคมประเทศไทยเด้อครับเด้อ ชลบุรี ครับเดี๋ยว เรามาลุ้นกันตอนแลงเด้อ เป็นจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันครับจักสิได้บ่ได้ เอาหลังนี้เป็นได หึหล่อนแล้ว หึเอา ได้พี่น้องได้ โอ้ เห็นแต่หัวครับ โอ้ได้การเลยกิเลสกิเลส กิเลสทำงานแล้วครับ กิเลสทำงานแล้ว โอ้ ปลาคอปลาคอ นี่ครับ ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับ ปลาคอน้อย โอ้หมาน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 แล้วหมานแล้ว ครับ โอ้กินข้ามมือเลยตัวเนี้ย หลังแหลกแหกหมานครับ โอ้ ครับปลาคอหน่อยปลาคอหน่อย ปลดปลาก่อนครับ ครับพี่น้องยามเบ็ด นี่หลังนี้ใส่เงี้ยเขียดเอาเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาคอน้อยปลาคอน้อย โอ้ นี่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  ทำงานแล้วครับเบ็ดทำงานแล้ว ปลาคอหน่อยครับกำลังปนพอดีเนี่ย เอา ครับเก็บก่อนเก็บก่อน อืม ครับ โอ้นำแล้วครับนำแล้ว
จำดิจำดิ
ฮะ
จำดิได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอู้
โอ้
อู้อู้อู้
จำดิหัวหน้าจำดิได้การได้การ
อู้ จัง จังโอ้
ได้การได้การ
บักเอฟเลยโอ้ เมียมึงอีพอเมียไอ้
ได้การหัวหน้า
โอ้
โอ้เต็มปากเต็มคำเลยดอกนี่ ทำงานหลังเงี้ยกี่เดือน
ห่วย โตไงเลยวะ ขอท้าอยู่ นะ
โอ้ ตกข้างปากเลยดอกนี้ อืมฟัน
เครื่องโล่เดี๋ยววะเนี่ย
โอ้
ครับพี่น้อง ไปแล้ว
เรียบร้อย เดี๋ยวแล้วมัน
นี่ครับพี่น้อง โอ้ มาแล้วมาแล้ว อืม เมียขี้เหลียดครับ ทำงานแล้วขี้เหลียดห่อ แจ๋วแจ๋วแจ๋วจับเลยแบบเนี้ย เอาครับรุ่นหลังต่อไป คือนะไฟถุง
โอ้ยหัวหน้า
เอารอบรอบสองเฮ้ยเฮ้ยน้ำแล้วเออเอา เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
อ๋อบาดนีเอา
ใส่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 
ทันเอ้ยบาดนี
หืม หืม
อู้
ปลายังวะ
ของแถวหัวหน้าสงสัยดุกวะ
โอ้
จ้างที่นี่เอา
มาแล้วมาแล้ว ทำงานแล้ว
ที่นี่เอา
เฮ้ยโอ้ตัวงามตัวเนี่ย ดุกครับดุกดุกดุก
เบิ้ง จ้างเบิ้งอะไรทีนี้ เอา
โอ้คือมันเถอะรอบสองนี่ครับเนี่ย
เอา น้ำกูจะเด้อล่ะ
โอ้กินจี้หลีตัวเนี่ยเฮ้ย
นี่
โอ้ มานแล้วครับ เอา ไปเก็บก่อนมาเนี่ย ไปห้อง เอา เป็นไหน
ไหน
อยู่นี่บ่มีบ่
บ่มีหัวหน้าวะบ่ได้ใส่แล้วมั้ง
หน่อยว่ามันแก่ลงมากินหรอวะ
บาดเลย
โอ้เหมือดก็เหมือดเลยครับ
หมอกลงเว้ยหัวหน้า โอ้หลังนี่บ่ผ่านวะ
เนี่ยหลังนี้เป็นไหน
วันไหนวะ โอ้ยบ่ทำงานเลยหลังนี้
ยังอยู่ ขี้หลีดยังอยู่
ปิดแมงทิ้งเลยปลาซิวกิน ไปได้หลังปากท่อนี่เป็นไง ปากท่ออยู่
ครับเบิ้งรุ่นกันยาวๆครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงับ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 
ปากท่อจัดให้กันวะหัวหน้า เอา
เอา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 
เอาเอา เอาของแท้วะ
ยังปลายัง
เข่งวะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เข่ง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 
โอ้
อุ้ยรุดจ่อยห้ามเอ้ย
อุ้ยเสียดายเด้วะ
หาแดกเอ้ย
ปลายังล่ะ
อืมปลาเข่งวะ
โอ้ย
โอ้แย่นี่เบ็ดบ่ดีวะนะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ตายแล้วตายแล้ว ตาย
ว่าแต่ปลาดุกจะหลุดหัวแล้ว <laughs> โอ้ย
เจ๋วะ ก็มองนี้ก็มองเก่านะ
เป็นไง
มันคือมีมิดเนาะบัดนี้เนาะ
ดังนี่ฮึ
มีมิดหัวหน้า
เอียงอะนะ
โอ้ส่วนวะ
โอ้ยปลาคอน้อย
โอ้ยโคหน่อยวะ พอได้อยู่
บ่ตีงเลย
พอได้อยู่พอได้อยู่ โอ้
ตายแล้วบ่
โอ้ท่านตายวะเหี่ยวเหี่ยววะ โอ้เข้าปากพอดีเลยเฮียยีดีดสวบถือมองสวบพอดีเลย เอา จัดไป
โอ้หมานแล้วครับหมานแล้ว เดี๋ยวป่นแล้วนี่ อืม
ค่อยไปเฮา เนาะ เอาหัวหน้า
หืม
เรียงสิล่ะ
ใส่
จะหน้าดูนี่ ยังได้นี่ ส่งไปพันหยาพันยุ่งเหรอ
หือหือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่ยังล่ะ ฮะส่งพันหยาพันยุ่งเลยพี่
ใส่ใส่ ใส่ใส่
โอ้เฮ้อเฮ้อ
ฮึบฮึบ
เอาเอาพี่เอา
ฮึบ ฮึ
เอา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 เลี้ยงอุ้ยหุยพี่
ฮึ ฮึฮึโอ
เอาเฮียกิ้งดิด้เอา
ดุกดุกดุก
เอา ว่าแล้วตัว
เนี่ยมึงเลี้ยงหุยเลยวะ
เฮียกิ้งดีด ยังอุ้ยหุยเลย
โอ้ทำงานแล้ว
เอาจีน่าเอาบัดนี้ เอาใส่ถุงไว้ก่อนเฮียลงน้ำเอา เอา ตายแล้วทีนี้
โอ้เพียปลาคอตัวหนึ่ง
เอา
ปลาดุกพี่น้องเอ้ยหมานหมานหมาน หมานแล้ว
กินคักๆเด้อ นี่
โอ้ตัวงามตัวละ
พอได้อยู่
คุณ
คืออยู่ คือคือ
นี่ครับพี่น้องเอ้ย
คือ นี่กิน
ปลาดุกปลาดุก โอ้ปลาดุกกินดีว่ะ นั่นหลังหนึ่งใส่แบบเกียร์นั่น อืม ไปไปหลังต่อไปห้อง ไป
ทำงานอยู่มือนี่
หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย รุ่นกัน อันนี้ใส่เงี้ยเขียดเด้
คอยจำไม่ได้มั้ง
หืม
กูไปแล้ว
กู้แล้วบ่ ไปใส่วะ
คอยยากยากไปใส่บุญ
บ่ อ๋อ เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอา
ลาด
ขึ้นไปโคกกันครับ จะไปนับเตรียมกัน เนี่ยพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ ได้ปลาดุกอีกตัวสามตัวบ่
สาม
สามตัวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ครับเนี่ยกิเลสครับเตะการอยู่ ก็ได้ปนครับ นี่ครับเบ็ดเฮา
หาว
เมียบ้านแล้วครับเด็กแล้ว ยามจักรอบสามรอบบ่
สามรอบ
มื้อหน้าว่ากันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ